บุญเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมีการให้ทานมีการสร้างบุญก็คือสร้างวัดทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
แล้วอย่างแบบเวลาเราทำบุญใช่ไหมมึงแล้วเราก็ต้องอุทิศส่วนกุศลอย่างเงี้ยคือบุญมันจะออกมาเป็นก้อนๆแล้วส่งมาให้คนนั้นหรอหรือว่าออกเป็นยังไงเป็นพลังงานรูปแบบไหน
ตามที่เราเข้าใจคือมันควรจะเป็นหน่วยอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นแสงซะมากกว่าเวลาเขาใส่บาตรกันตอนที่เราใส่เข้าบาตรอันนั้นแสงยังไม่ออกหรอกสิ่งที่ทำให้แสงออกคือตอนที่เขาให้พรหลังจากที่เราใส่บาตรไปแล้วแล้วเราก้มหน้ารับตรงนั้นน่ะแสงและบุญมันจะเกิดขึ้น
มึงแต่จริงๆตามที่กูเข้าใจนะการที่เราคิดจะทำความดีอย่างเราก็ได้บุญตรงนั้นเราไม่ใช่หรอว่าจะไม่เกิดแสงเลยหรอ
มันก็เกิดแสงไงการคิดดีอ่ะมันทำให้เกิดแสงทุกครั้งแหละ
แล้วถ้าเกิดเราทำบุญกับคนยากไร้หรือว่าหมาแมวจรอ่ะมันจะเกิดแสงไหม
มันจะเป็นแสงอีกแบบหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำทาน
ตักบาตรไม่ใช่ทำทานเหรอมึง
ตักบาตรเหมือนเป็นการทำบุญมากกว่าคืออย่างที่บอกนะว่าการทำบุญมีหลายรูปแบบ
ให้อาหารคนจรก็คือให้อาหารเหมือนกันก็เป็นทำทานไม่ใช่หรอมึง
ใช่การทำทานให้กับคนจรอะคือมึงต้องตั้งใจไปหรือมึงไม่ตั้งใจก็ได้แต่มันเกิดตอนที่มึงอยากให้เขาอะด้วยใจจริงว่าเอออันนี้หนูให้เพราะอยากให้แต่คือพระใส่บาตรอะคุณต้องตื่นมาหุงข้าวหรือคุณต้องไปซื้อข้าวคุณต้องไปนั่งรอกว่าพระจะเดินมากว่าจะหมุนตัวซึ่งแสงมันก็เกิดตอนนั้นแต่มันจะสว่างที่สุด complete ที่สุดคือตอนที่เขาให้พร